วัสดีครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับวันนี้มนจะมากิน เออมนจะมากินซอยจุนะฮะซอยจุตับหวานแล้วก็มีชามสิบจิบนะครับกับเบาปังนะฮะ เออโมกินไม่ได้นะครับของสดเนาะ โอเคมา
ปุ่นย้อนน้ำหมู
มามากิน นะครับพี่น้อง
กลับมาหาเขากินเยอะ โอ้ กลับมาหาบันเขาแล้วกินเยอะ
หมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมูค่ะ
มุกค่ะ
ลาบกับหลาน อืม
ได้ที่ได้
ผักสลัดปลูกเองครับ
เราไม่ เอาไว้
อืม เอาไปหมัว
ไขมัน อืม อืม
ผักกาดในมันฮะ
อืมไม่มากิน
กินนี่
นี่ง่าย ตับบานครับ
เป่าเป่าแฮะ ไอ้มันจะเหี่ยว
เอาไปไกลๆหน่อยกัน
มาเป่านะ เฮ้อ
อืม
ไอ้มันอะไม่ เขากินอ่ะ
เขาเจ้าไม่หมอ
อร่อย อืม อืม
เฮ้อ
หาเพิ่มขึ้นนำเนี่ย
อืมมันก็ช่วยจุ
เดี๋ยวใส่นั่นน่ะกำไม้แทงกัน
มันก็จูตับ อร่อย
กินหมดหมดอ่ะ
แล้วมันนอนกอเขาเนี่ย
ก็
อืมเขาหมด เขาเก็บยาหน่อย มันจะคนตัวมั้ง
ตักอีหมู
นี่ตัวไหน น่ะ
อีหมู
อร่อย
ตักอีหมูกินน้ำมา
เจ้าคมคม
กามากินที่เฮือนมาหน่อยกามาหลิมกินกว่า อืมชอบ
หมออ่ะหมอเลย
เจ็บ
นี่ครับสุดยอด ตับหวานนะครับมันจะหวานเขาอยู่นะลิ้นนะพี่น้องตับอ่ะ อืม
อืม รีบกินก็มา
นี่ครับ
ไอ้ครับ
อืม หวานที่ช่วยเพิ่ง แต่โบคาใหม่ๆนะครับ มันจะหวานมากก่อน อืม
ว่างแม่ ทำดีหาได้หาหน้า
สุดยอดสุดยอด อืม
กินนะ
อืมอืมอืมมาพูดกัน คุยกับน้องดีเลย
ไก่ใหญ่โอ้ยใหญ่
อืม
ไก่ลายไม่ใหญ่
อะไร
อืมอะไร เขาไม่ย่อยไว้ปังวะ นะครับ อืม อืม ทำจิบจิบ
บะ บออ่ะ เดี๋ยวแม่ปอ
กินให้หมดหมด
โอ้แม่แต่ป้อไม่กันเถอะ ว่างอ่ะ ติปะ ว่างอ่ะ
อืม อืม
อันไหน ช่วยช่วยช่วย
หวานหวาน เขามักลายตับหวาน อืมต้องมาหากินยากนะ
ช่วย
อืม
ช่วยได้
อืมเรื่องอัน จัดเลย อืม สุดยอดมากๆครับพี่น้อง อร่อยยอดกินพอง ในหัวเลือดในก็จะนั้นน่ะกินบ้างด้วย อืม อืมเหนียว <coughs> โอเคนะครับพี่น้องเนาะ ม้วนชีวิตคนใต้ต่างแดนก็จะ ลาพี่น้องกองไปก่อนนะครับเนี่ยแตงโมเขาก็กินเนื้อ ต้มใส่เลือดนะฮะ นี่ อ่ะกินนะฮะ
หรือทาง กลางเขาเรียกนะ
เออคำว่ามากินกับเบียร์นะ น้อง ไม่เนื้อเหรอ อืม <laughs>
น้ำพิษอะไรสมุนไพร
เอาน้องนั่นละอันนั้นน้ำจิ้มมาไว้ไรแล้วนะ
พี่อ่ะ
เอาไว้แล้วเราไม่ใส่เลือดเลือดก็เลยรู้
เลือดได้พักมีพักกี้เนี่ยพักมีย่อย
อืม
สมุนอิดเนี่ย
อืมแล้วก็เอาเนื้อใส่โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะขอบคุณได้กดแชร์กดติดตามมวลชีวิตคนใต้ต่างแดนด้วยครับ